สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งค่ะกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะหมอดูตาทิพย์ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็เป็นการดูดวงชะตาผ่านไพ่ยิปซีในโหราศาสตร์ของตะวันตกนะคะด้วยทูตสวรรค์อยากจะสื่อเรื่องการเงินและโชคลาภนะคะของชาวราศีวันนี้ค่ะจะเป็นคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีตุลนะคะของชาวราศีตุลนะคะการเงินและโชคลาภระหว่างวันที่1จนถึงวันที่นะคะ16นะคะธันวาคมนี้โชคลาภการเงินจะเป็นแบบไหนบ้างด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะผ่านศาสตร์ ของตะวันตกนะคะชี้นะคะชี้ชะตานะคะทูตสวรรค์นะคะสื่อสารผ่านไพ่นั่นเองนะคะมาดูกันค่ะการพยากรณ์นะคะจะมุ่งเน้นดูเจ้าชะตานะคะของชาวราศีนะคะของชาวราศีตุลนะคะเป็นการดูแบบเกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดนะคะฉะนั้นการดูครั้งนี้ค่ะหากเป็นพลังงานลบๆพลังงานไม่ดีให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณค่ะทิ้งไปได้เลยนะคะถ้าไม่ดีแบบไม่ถูกใจทิ้งไปได้เลยค่ะอย่ามายึดอารมณ์ของเราไปอยู่ในคลื่นไม่ดีนะคะถ้าดูพยากรณ์แล้วมันไม่ถูกใจให้เรา ผ่านไปเลยค่ะแต่ถ้ามันถูกใจนะคะเป็นจุดดีจุดแนะนำก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะนะคะศาสตร์ของตะวันตกศาสตร์นี้นะคะจะเป็นศาสตร์พยากรณ์สถานการณ์ นะคะปัจจุบันอดีตนะคะและก็อนาคตสถานการณ์ที่เจอนะคะและรวมถึงนะคะ อุปสรรคปัญหาวิธีแก้ไขวิธีแนะนำรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์นี้มีเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดูว่าเรามีผู้อุปถัมภ์เหมือนกับตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะและก็สรุปนะคะมาดูกันค่ะว่าศาสตร์นี้ใกล้เคียงกับชาวราศีตุลหรือไม่นะคะ ด้านดีรับไว้ค่ะถ้าด้านไม่ดีก็ ให้ใช้วิจารณญาณค่ะนะคะมาดูกันค่ะชาวราศีตุลค่ะนะคะผ่านไพ่ยิปซีเรื่องโชคลาภการเงินใกล้จะถึงปีใหม่แล้วเนาะแต่ละคนก็หวังในเรื่องของการเงินโชคลาภก้อนใหญ่ๆกันนั่นเองค่ะผ่านวันที่1กันมาแล้วเนาะนะคะบางคนบอกอาจารย์ไม่เห็นมีโชคเลยผ่านวันที่1มาแล้วโชคที่คุณมีเลยให้คุณคิดเลยความโชคดีที่เรายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละคือโชคค่ะนะคะโชคนะที่เรายังมีชีวิตอยู่ความโชคที่วิเศษที่สุดและโชคดีที่2คือ เราโชคดีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะนะนี่คือความโชคดีแล้วค่ะนะคะมาดูกันค่ะไพ่ยิปซีกันบ้างเนาะ6ใบ ใบแรกค่ะนะคะใบที่2ค่ะใบที่3ค่ะ ใบที่4โอ้โฮมีเรื่องการเงินเกิดขึ้นด้วยใบที่5ค่ะใบที่6ใบแห่งการเปลี่ยนแปลงใบที่7ค่ะอย่าตกใจนะคะเห็นไพ่แบบนี้นะคะอย่าตกใจค่ะนะคะมาดูการพยากรณ์กันค่ะตั้งแต่ใบแรกเลยใบที่2ใบที่3ใบที่4ค่ะนะคะใบที่5 6นะคะ ค่ะมา7นะคะมาดูในส่วนของไพ่ใบแรกก่อนนะคะตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งสอนไปในตัวเลย นะคะสอนไปด้วยนะคะเป็นตำแหน่งสิ่งที่อาจารย์มาดูค่ะเป็นศาสตร์7นะ7ตำแหน่งค่ะเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะทูตสวรรค์ชี้ชะตาผ่านไพ่ยิปซีนะคะเป็นพลังงานเป็นแค่ชื่อเรียกเท่านั้นนะคะอาจารย์บอกก่อนเนาะชื่อเรียกเนี่ยคนไทยเราไปเรียนศาสตร์ตะวันตกก็มาตั้งชื่อใหม่ก็มีเยอะค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะเป็นตำแหน่งเจ้าชะตาหรือตัวตนของชาวราศีตุลนะคะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะว่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอะไรสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีตุลนะคะค่อนข้างมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะเนาะบางทีรายจ่ายเยอะมากไหลเป็นน้ำเลยค่ะสถานการณ์ที่คุณเจอคือนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงคุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วหาเงินเก่งอยู่แล้วรายได้ไม่ขาดมือนะคะแต่ก็มักจะมีรายจ่ายไหลบางครั้งเทียบกับรายจ่ายเลยนะสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ค่ะภาระที่ต้องแบกรับนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเทศกาลใกล้เข้ามาแล้วคุณก็มักจะนะคะเขาเรียกว่ากุมหัวเลยใกล้นะใกล้จะปีใหม่แล้วฉันจะต้องมีจ่ายสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะสถานการณ์จะเป็นแบบนี้บางคนเป็นนักธุรกิจต้องทำบัญชีเลยวางแผนเลยโอ้โฮใกล้จะสิ้นปีแล้วรายได้ของฉันนะคะมาจากตรงไหนบางทีมึนหัวเลยจะทำยังไงจะมีรายได้เข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะฉะนั้นสถานการณ์ของคุณค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจการค้าการขายก็อาจจะมาทบทวนบัญชีนะคะทบทวนการเงินของคุณสักเล็กน้อยค่ะวางแผนการเงินก่อนที่คุณจะไปท่องเที่ยวหรือก่อนที่คุณจะทำอะไรในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทำบัญชีแล้วคุณก็จะได้เห็นว่าตรงไหนเป็นรอยรั่วอุดไว้ล่วงหน้าและวางแผนรายรับของคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะส่วนตำแหน่งในอดีตค่ะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตำแหน่งอดีตพอดีเลยโอ้โฮนะคะบางครั้งคุณมักจะกังวลคิดมากในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินค่ะนะคะในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายบางคนเป็นนักธุรกิจการค้าการขายรายได้เข้ามาในช่วงที่ผ่านมาบางทีนะคะก็ รายจ่ายก็มีเยอะอยู่ด้วยมีทั้งรายจ่ายได้มาจ่ายไปบางทีก็อาจจะทำให้คุณกังวลเลยนะคะไพ่ใบนี้นั่นคือไพ่ในอดีตที่ผ่านมานะคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะมันก็แค่นะคะคุณเจอสถานการณ์นั้นคุณก็ผ่านมาได้มันเป็นแค่อดีตค่ะผ่านมาแล้วนะคะอย่าไปคิดมากค่ะนะคะยิ่งเราคิดมากเราก็จะไม่เห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะมาดูตำแหน่งอนาคตโอ้โฮนะคะอนาคตนะคะสดใสเลยนะคะไพ่ตำนี้ตำแหน่งอนาคตสดใสสื่อถึงอะไรสื่อถึงข่าวดีนะใครเป็นพ่อค้าแม่ขายคุณจะปิดงบสวยเลยนะเดือนนี้งบคุณจะสวยเริ่มทำกำไรเห็นนะคะเห็นผลตอบแทนค่ะฉะนั้นใครเป็นนักลงทุนคุณก็เริ่มนะคะมีกำไรเกิดขึ้นฉะนั้นปิดงบช่วงเดือนนี้ค่ะ เริ่มทำกำไรเห็นนะคะ ในสิ่งที่คุณจ่ายไปเนี่ยนะคะพอทำบัญชีแล้วคุณก็จะเริ่มเห็นเม็ดเงินดังนั้นค้าขายในเดือนนี้ค่ะลุยเต็มที่เลยค่ะนะคะขยันขยันหาข้อมูลหาไอเดียความคิดสร้างสรรค์อย่าอยู่กับที่ค่ะหาข้อมูลหาความรู้ทำอะไรใหม่ๆไว้ค่ะยิ่งมีสิ่งใหม่ๆลูกค้ายิ่งชอบ ให้คุณค่าลูกค้าเยอะๆค่ะรายได้ก็เข้ามาหาคุณใครเป็นพ่อค้าแม่ขายค่ะหาสิ่งใหม่ๆมาให้กับลูกค้าของคุณเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเพราะคุณจะมีเกณฑ์ทำเงินก้อนใหญ่ได้มีโชคมีลาภจากค้าขายมีโชคมีลาภจากงานที่คุณทำค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนพ่อค้าแม่ขายเตรียมรับเงินก้อนใหญ่สำหรับใครเป็นลูกจ้างข้าราชการเป็นลูกจ้างประจำแบบไหนก็แล้วแต่ เตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะอาจจะเป็นเงินโบนัสเงินตกเบิกเงินพิเศษต่างๆได้หมดเลยนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์รับเงินก้อนฟันธง นะหยิบของหมอลักษณ์มาก่อนฟันธงก่อนนะเพราะนะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอนาคตฉะนั้นอนาคตหมายความว่าในศาสตร์นี้อนาคตไม่นะคะศาสตร์นี้อาจารย์ดู16วันแต่มันเป็นตำแหน่งอนาคตซึ่งอนาคตเนี่ยมันอยู่ระหว่าง3เดือนพลังไพ่มันจะประมาณ1นะคะ3เดือนไม่เกิน6เดือนค่ะฉะนั้นเนี่ย ข่าวดีคุณมีเกณฑ์มีรับเงินแน่นอนค่ะมาดูสถานการณ์หรืออุปสรรคที่คุณเจออยู่ค่ะโอ้โฮแม้ไพ่มันเนี่ยช่างสอดคล้องกันเหลือเกินนะคะสอดคล้องกับอดีตของคุณเลยกับปัจจุบันที่คุณเจออยู่นะคะค่ะไพ่ใบนี้สถานการณ์หรือปัญหาอุปสรรคค่ะนะคะคืออะไรนะคะบางทีคุณก็ แบกรับภาระเยอะนะคะค่าใช้จ่ายเยอะบางทีหาได้มาก็จ่ายไปนะคะการพยากรณ์ของอาจารย์มุ่งเน้นเรื่องเงินนะคะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์คือเหมือนกับคุณ จะต้องต่อสู้นั่นเองต่อสู้นะคะ ทำงานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยเพื่อให้ได้เงินมาค่ะช่วงนี้จะเป็นแบบนี้กับภาระ ค่ะนะคะภาระนะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอหรือความขัดแย้งนะคะหรือสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ปัญหามันนั่นเองนะคะฉะนั้นไพ่ใบนี้ค่ะสิ่งที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคณตอนนี้ค่ะที่กำลังเหนื่อยเลยคุณจะได้รับการแก้ไขอะไรบ้างมาดูกันค่ะนะคะมาดูสถานการณ์วิธีการแก้ไขนะคะช่วงนี้คุณประคับประคองไปก่อนเรื่องการเงินมันจะมีให้คุณได้ใช้แน่นอนค่ะอาจารย์บอกได้เลยค่ะเงินจะมีหลั่งไหลให้คุณใช้ สิ่งที่จะแนะนำนะคะก็คือทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพราะช่วงเดือนนี้กำลังจะเข้านะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางทีคุณอาจจะต้องนะคะมีการใช้จ่ายในการพาครอบครัวไปท่องเที่ยวหรือไปใช้ชีวิตพักผ่อนนั่นเองฉะนั้นคุณก็อาจจะทำบัญชีค่ะตั้งงบประมาณของคุณไว้ค่ะนะก็เงินจะมีหลั่งไหลเข้ามาค่ะแต่มันจะไหลออกนะคะถ้าเกิดคุณไม่ทำบัญชีมันอาจจะนะคะไหลมาปุ๊บออกไปหมดเลยแต่ถ้าเราทำบัญชีเราก็จะมี กันไว้ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับเอาไว้ใช้ปีหน้าค่ะนะคะตั้งแผนงบไว้นะคะเงินได้มาเราเก็บส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไปใช้ชีวิตเอาไปใช้จ่ายนั่นเองนะคะนี่เป็นไพ่แนะนำค่ะนะคะยังไงก็แล้วแต่ไพ่แนะนำใบนี้สถานการณ์ที่คุณเจออยู่นะคะหมายความว่าเงินจะเข้ามาหาคุณไม่ต้องห่วงมีเงินไหลเข้ามาแน่นอนมาดูต่อค่ะมาดูสถานการณ์แล้วนะคะมาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคุณค่ะนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณมีของดีอยู่ในตัวหมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญทำทานตามกำลังศรัทธาบุญที่ฟรีที่สุดคือสวดมนต์ฟังธรรมะค่ะจิตคุณเนี่ยเวลาคุณฟังธรรมะค่ะนะคะคุณก็เกิดปัญญาเกิดปัญญาตัวนี้เนี่ยแหละปัญญาทางธรรมคุณเนี่ยแหละ โชคดีตลอดกาลนะคะปัญญาทางธรรมเนี่ยจะทำให้คุณมีดวงตาเห็นธรรมนะคะเข้าใจกฎศีลธรรมเข้าใจโลกใบนี้ค่ะฉะนั้นอาจารย์จะแนะนำนะคะเพราะอาจารย์เป็นครูสอนจิตวิญญาณอยู่ด้วยและก็ดูโหราศาสตร์อยู่ด้วยค่ะ บุญที่ง่ายที่สุดสวดมนต์เพื่อให้จิตเราสงบนั่งสมาธิเพื่อให้จิตเราปล่อยวางและเวลาเราปล่อยเนี่ยแหละ เราจะเห็นโอกาสเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์เงินก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะเงินจะเข้ามาเมื่อคุณว่างค่ะมาจากไอเดียนะคะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสื่อสารกับคุณนะคะให้พรคุณได้ง่ายค่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ว่างเลยคิดตลอดเวลาเขาอยากจะให้โชคคุณก็ให้ไม่ได้เพราะคุณสื่อสารกับเขาไม่ได้ฉะนั้นการทำสมาธิสวดมนต์นี่แหละจะทำให้จิตเราสงบปล่อยวางและเราก็จะเห็นโอกาสเห็นโชคเห็นลาภที่เทวดาก็จะให้กับเราจักรวาลจะให้กับเราค่ะฉะนั้นคุณจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเกณฑ์จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตการเงินจะดีขึ้นการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทิศทางที่ดีอย่าไปเครียดค่ะสรุปแล้วอย่าไปเครียดสิ่งที่คุณมืดแปดด้านหรือเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่จะคลี่คลาย และนะคะโชคลาภการเงินจะเข้ามาค่ะในอนาคตของคุณในตำแหน่งอนาคตบ่งบอกถึงข่าวดีจะเกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอสถานการณ์ไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ เชือกที่รัดมันจะค่อยๆคลี่คลายทุกอย่างจะโอเคหมดเลยนะคะนี่ก็คือสำหรับการพยากรณ์ของชาวราศีนะคะตุลในเดือนนะคะธันวาคมระหว่างวันที่1จนถึงวันที่16นะคะตุลาคมขออภัย16ธันวาคมนี้ค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะร่วมการแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะไม่ว่าคุณจะทักทายอาจารย์ก็ได้หรือคอมเมนต์นะคะแนะนำอะไรก็ได้ค่ะนะคะหรือนะคะมาถูกใจค่ะอาจารย์นะคะหรือนะคะอะไรก็ได้ค่ะคำคอมเมนต์ของคุณมันเป็นสิ่งวิเศษมากเพราะอาจารย์นะคะชอบ นะคะบางทีอาจารย์ไม่ได้เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะคะบางทีจะทำคลิปเยอะนั่นเองนะคะแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะที่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นะคะก็นะคะใครนะคะมาติดตามอาจารย์ทุกครั้งเลยมาดูทุกครั้งแต่ไม่เคยกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ในการทำคลิปต่อไปนะคะและก็นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยที่คอมเมนต์ให้นะคะทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์คือกำลังใจที่ดีในการทำคลิปต่อไปก็ทำให้อาจารย์ยิ้มได้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาติดตามนะคะสำหรับคลิปในวันนี้การพยากรณ์คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์สำหรับใครสนใจอยากดูโหราศาสตร์เป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อเข้ามาที่ LINE ได้นะคะโดยช่วงนี้ค่ะโปรโมชั่นมากเลยดูดวงส่วนตัวนะคะ5นะคะ590นะคะถามไม่จำกัดคำถามใช้เวลาไม่เกิน30นาทีใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่าน LINE เข้ามาได้นะคะแต่บอกก่อนเนาะต้องนัดคิวนะคะต้องนัดคิวนิดหนึ่งนะคะเพราะช่วงนี้คิวยาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะสำหรับใครนะคะอยากหารายได้เสริมนะคะอยากมีรายได้นะคะในยามว่างนะคะและก็เป็นคนชอบดูดวงด้วยเน้นนะคะเฉพาะคนที่ชอบดูดวงนะคะชอบนะคะศาสตร์โหราศาสตร์โดยเฉพาะศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะใครสนใจนะคะยุคนี้หาเงินง่ายมากไม่เหมือนสมัยก่อนยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลนะคะใช้แค่มือถือเครื่องเดียวคุณมาดูดวงให้คนฟรีคุณก็มีรายได้แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลเนี่ยมีแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเยอะคุณไปทำคลิปค่ะคุณก็มีค่าโฆษณาในแพลตฟอร์มต่างๆให้กับคุณแล้วนี่คือรายได้ช่องทางที่1รายได้ช่องทางที่2ก็คือการดูดวงค่ะและรายได้ที่3ก็คืออะไรเป็นครูสอนนะคะสำหรับใครสนใจนะคะก็สามารถฟังคลิปต่อจากคลิปนี้ได้เลยค่ะจะมีคลิปแนะนำอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคอร์สเรียนค่ะนะคะในยุคนี้คนไทยชอบดูโหราศาสตร์มากเลย 20-30% เลยนะคะฉะนั้นหมอดูยุคนี้ค่ะคุณก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษานะคะและก็ช่วยเหลือปัญหาคนด้วยค่ะนะคะใครสนใจก็ฟังคลิปจากคลิปนี้ได้ค่ะสำหรับนะคะการดูดวงก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อาจารย์จะปิดท้ายด้วยคอร์สออนไลน์สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีค่ะตอนนี้อาจารย์จะมีเปิดคอร์สไพ่ยิปซีพิเศษพิเศษเลยนะคะไพ่ยิปซีพิเศษก็คือสอนเฉพาะไพ่ยิปซีอย่างเดียวนะคะโดยที่จะไม่ได้สอนออนไลน์ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากเรียนไพ่ยิปซีอย่างเดียวเลยนะคะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลการหารายได้ค่ะนะคะง่ายมากเลยในยุคนี้เวลาที่นะคะคุณอยากจะดูนะคะอยากจะหารายได้เสริมหรืออยากจะหารายได้พาร์ทไทม์และคุณเป็นคนที่ชอบดูดวงอย่างอาจารย์เองเป็นทนายความเป็นนักกฎหมายก็เป็นคนชอบดูดวงก็ผันตัวเองมาเป็นนักพยากรณ์ นะเรียนตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วค่ะ ก็เป็นหมอดูคู่กันกับอาชีพทนายนะคะ และปรากฏว่ารายได้ หมอดูเนี่ยมากกว่านักกฎหมายด้วยซ้ำไปนะคะฉะนั้นยิ่งโดยเฉพาะยุคนี้เข้าสู่ยุคดิจิตอลค่ะรายได้มีหลากหลายช่องทางมากนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างรายได้จากการดูดวงนะคะ เมื่อคุณนะคะมีความรู้คุณดูดวงเนี่ยดูดวงได้ทั่วโลกเลย ฉะนั้นการดูดวงของคุณไม่ใช่มีแค่ลูกค้าเฉพาะในถิ่นกำเนิดหรือนะคะในบ้านเกิดคุณเท่านั้นลูกค้าคุณทั่วโลกเลย และนอกจากนี้แล้วรายได้อีกช่องทางยอดนิยมเลยนั่นก็คือหมอดูมาทำกันเยอะที่สุดก็คือการมาเป็นหมอดูดูดวงฟรีผ่านโซเชียลมีเดียค่ะนะคะแพลตฟอร์มต่างๆ อย่างเช่น Facebook นะคะ YouTube TikTok คุณก็มีโอกาสมีรายได้มากขึ้นค่ะจากค่าโฆษณาจากนะคะคะแนนหรือนะคะไปดูผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ก็มีเปอร์เซ็นต์แบ่งเป็นรายได้ให้นะคะ คือช่องทางรายได้ที่มีเยอะมากในยุคนี้ค่ะใครสนใจนะคะในคอร์สออนไลน์นะคะเป็นคอร์สพิเศษนะคะคอร์สพิเศษสอนเฉพาะไพ่ยิปซีค่ะนะคะเฉพาะไพ่ยิปซีอย่างเดียวจัดอยู่ที่ราคา 999 บาท ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ